ค่ะ มาพบกับจิมมี่นะคะ อีกแล้วนะคะ วันนี้จิมมี่มีส่งมอบรถนี่ค่ะ Suzuki Swift นะคะ ในรุ่น Glx คันนี้โหแบบว่าเรียกว่าสวยจัดเต็มเท่อย่าบอกใครนะคะแรปสติกเกอร์สีส้มทั้งคัน แล้วก็หลังคานะคะ เป็นสีดำนะคะเรียกว่าจัดเต็มนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ดอาคารนี่ค่ะพี่เจ้าของรถสวัสดีค่ะ
ครับ
จิมอยากสอบถามพี่นิดนึงค่ะว่าเจอจิมมี่ทางช่องทางไหนคะ
อ่าช่องทาง YouTube ครับผม
ดู YouTube หนูไปหลายคลิปไหมคะพี่
เกือบทุกคลิปครับ
ตัดสินใจนานไหมคะ ถึงจะตัดสินใจมาซื้อรถกับจิมมี่ค่ะ
ก็ไม่ไม่ไม่นานครับพอดีเห็นรถที่มัน ค่อนข้างสวยแล้วก็สีถูกใจเราอยู่แล้วนะครับครับผม
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อกับจิมมี่คะ
คือผมเห็นเป็นทั้งหัวหน้าของเซลล์แล้วก็อ่ามีรถแต่งที่ออกมาแล้วสวยๆถูกใจหลายหลายหลายตัวนะครับก็เลยอ่าตัดสินใจว่าเลือกของพี่จิมมี่ดีกว่าครับผม
เออพอตัดสินใจมาเลือกที่จิมมี่แล้วคุยแล้วเป็นไงบ้างคะ
คุยง่ายครับพี่จิมมี่เป็นกันเองแล้วก็อ่าให้ข้อมูลค่อนข้างดีครับครับผม
ขอบคุณมากค่ะ เรียกว่าคันนี้สวยจัดเต็มไหมคะ
เต็มมากครับสวยมากครับถูกใจ
ขอบคุณมากค่ะ